ไม่เห็นกัน ว่าเห็นโดน
ค่ะ ว่าเห็นโดนมาพูดน้อยแท้
บ่าวหนองบัวเหงาหงอยใจลอยลอง
ว่าเห็นโดนก็พูดน้อยแท้
ไปอยู่ไปไหนไปไหนมาไหน
มาอยู่หนองบัวแล้วครับอยู่บ้าน
เออ
บ้านห้วยเรือ
เออ หัวเรือใส่หัวเรือไอ้กับเขาเลยสิเอามาเฮ็ดยังไงนี่
ก็ มาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนแหน่ ส่งของป่านำอ้ายเพิ่นแหน่
คือฮอดบ่เห็นโดนแต่เด้
ถ่ายคลิปวันนี้
ก็ถ่ายลงแหน่ครับ แต่ว่าก็บ่ได้ถ่าย ลงหลายคือเก่า
เออแต่ธรรมดาแล้วก็ค่อยเฮ็ดไป มันบ่ ยอดบ่พุ่งคือเก่า
ก็มีเว้าข่าวแหน่หยังแหน่ล่ะ
เออ เฮ็ดไปตามกระเยอะไปซะแล้วติ โอเค ไปเรียนหลังหันบ่เนี่ย
ก็บ่ทันได้มา
ฝนตกค่ำเมื่อวานเนี่ยจอก็มีปัญหา เจ็ดมันเป่าบ่ทันแล้วอยู่บ่ติด ยังมีปัญหาก็สิแม่นจอล่ะ วันเครื่องเสียงก็ ตัวสิเรียนได้ก็สามทุ่ม วัน ถ้ามันไม่ปล่อยแล้ว แล้วจอ โอเคเดี๋ยวยางรองานจะเข้ากันครับ พี่น้องมา ว่าแต่พี่น้องมาเบิดธรรมดาแต่เนี่ยสัตว์
ว่าธรรมดาแล้วเพิ่นปูจองไว้นี่
เนี่ยมาฮอดพี่
ค่ะเชิญมาชิมก่อนได้นะคะขนมหวานจ้าหยิบได้เลยนะคะแจกฟรีค่ะแจกฟรีนะคะเดินมาหยิบกันได้เลย
กินแล้วสิลูก
เฮ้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 
ของหวานแล้วสิมาแม่
ดูเลย
เออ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 
ชิมกันได้นะคะขนมหวานนะคะแจกฟรีอยู่ที่บูธกิจกรรมกะทิอร่อยดีจ้าแม่จ๋ามาเลยค่ะมาเลยค่ะกะทิอร่อยดีสวัสดีค่ะ
กินไปกินไปสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แวะมาชิมขนมหวานได้ค่ะกะทิอร่อยดีค่ะเดินมาหยิบได้เลยนะคะเมนูสาคูมรกตจากกะทิอร่อยดีค่ะ
กินของหวาน
ย่างเข้ามาด้านนี้เลยนะคะที่บูธกะทิอร่อยดีนะคะวันนี้แจกฟรีแจกฟรีนะคะมาเลยลุกมาเลยจ้ะแม่
สวัสดีค่ะ
มาเลยค่ะวันนี้แจกชิมนะคะห้าร้อยนะคะวันนี้แจกชิมห้าร้อย
สวัสดีพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ตองกินเอาขนทิ้ง
บอกซิ
ไปเลยไป
มาเลยจ้ามาเลยจ้าย่างเข้ามาเลยนะคะเดินเข้ามาทางด้านนี้ก่อนได้นะคะบูธกะทิอร่อยดีวันนี้แจกขนมหวานนะคะเดินมาหยิบกันได้เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า
ย่าไปเข้าเสียงกันบ่มื้อนี่ครับ
แจกฟรีแจกฟรี
ยายหยุด
จ้ะ
ย่าไปเข้าเสียงกันบ่มื้อนี่
เจ๊
วางสั้นแล้วพ่อ
มาเลยจ้าแจกฟรีแจกฟรีนะคะมาเลยค่ะชิมชิมชิมค่ะชิมชิมชิมแจกฟรีอร่อยไหมคะ
ปกติ มาปกติว่าปกตินางเสียมาหอดแล้ว เวลาแสดงออกมาคือเรา
โอ้ยเบิ่งตลอดเด้ออิหยังก็ได้
โอเค
ครับ
นะคะมาเลยจ้าอย่าเพิ่งไปนะคะคุณพี่หยิบแล้วเดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยนิด
ครับครับ
พ่ออยู่บ้าน
นึง
แวะไป
นี่บ่
อ่ะหยิบ
พอ
ครับ
ก่อนได้จ้าคุณพี่หยิบชิม
แวะไปซิมของหวานหน่อยนะพ่อแวะไปซิ
แป้น
เลย
อยู่บ้านสันแป้น
มของหวานหน่อยนะน่ะ
อยู่บ้าน
อ๋อ
ซิมฟรีซิมฟรี
สันแป้น ติดตามตลอดมือเพิ่นมาอัดเสียงอยู่บ้านกับไปเบิ่งเพ่ง
จ้า
หยังล่ะปีกายเพิ่นมาอัดเสียงอยู่
เอาแวะแวะแวะไปหน่อย
ครับ
มาแม่พ่อ
เลยค่ะหยิบได้เลยจ้าคุณพี่ขนมหวานแจกฟรีนะคะเดินมาหยิบด้านนี้ได้เลย
พ่อกินแม่พ่อ พ่อกินของหวาน
ไปพ่อไปชิมของหวานหน่อย
ค่ะสาคูมรกตนะคะ จากกะทิอร่อยดีนะคะ อร่อยมากหรือว่าขนมไข่กบ
เออเพิ่นสิไปดอกพ่อใหญ่
มากินของหวานหน่อยนะเนี่ย จ้า ขอบคุณค่ะไปกินของหวานหน่อยนั่นน่ะไปไป สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่คือเบิ่งคักเบิ่งแน่แท้
ไปชิมของหวานหน่อยเนี่ย แมนว่าตีแมนแมนไปไปไปกินของหวานหน่อยนั่นน่ะ
ถ้าได้เต็มด้วยสิคักก็นี่เอก เอาไปเอาดูแม่ไปเอาดู
ไปเอาดูไปเอาดู
ไปเอาดูเพิ่นบ่ว่าดอกไปเอาโลด
เออไปแม่ไป
เพิ่นนางย่านแต่บ่ไปกินให้เพิ่นอยู่
ส่วนด้านนั้นก็เรียนเกมพี่ก็ได้มาที่นี่ทั้งนั้นน่ะ ไปแม่ลาไปแม่ผู้สาวนั่นน่ะไปย้อนห่วงมาลูก
เป็น
ฟรีนะลูกฟรีฟรี ไปแม่ลาไปแม่ ไปเรียนไปเรียนไปเรียนรางวัลพร้อมน่ะไป แมนแมนไปไปกิจกรรมบูธเอ็มร้อย
เพิ่นให้เล่นเกมเกมฟรี
เพื่อได้เล่นเกมฟรี ฮะคนโมโห
ทางนี้
คน ไปไปไป
ทางนี้หมดแล้วบ่ฟรีเกมฟรีหมดแล้วบ่ทางนี้
ฮะ ทางนี้เด็กกำลังชิมอยู่เนี่ยมามามาชิมมาชิมเนี่ยไปชิมของหวานเนี่ยนะนี่
บ่เกมแหม เกมเกมเพิ่นเซาเล่นเกมแล้วบ่
ฮะ
เพิ่นเซาเล่นเกมแล้วบ่
วันนี้เราเกมเราหยุดเล่นแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่หยุดจ้า แต่คือไม่พูดอะไรมาเล่นน้ำควายจ้ะนะ ทีมงานไปแจกได้มาแล้ว ทีมงานเดินไปแจกมาบอก
มาเล่นเกมได้นะคะเล่นเกมค่ะเดี๋ยวรอบนี้แจกให้อีกห้าใบนะคะแก้วน้ำมาเลยจ้ะ
มามาลูกมาใครจะเล่นเกมมามามาเล่นเกมหน่อยมา
เดี๋ยวรอบนี้ เราจะให้พี่อปอนนะคะแจกแก้วอีกห้าใบใครมาเล่นเกมรอบแรกใครเล่นไปแล้วหมดสิทธิ์รอบนี้เพราะว่ามาใหม่นะคะเพราะว่าลูกค้าวันนี้น่าจะเยอะใช่ไหมคะเนาะสอง
งานฟรีงานฟรี
งานฟรีสองหมื่นแม่พ่อนะคะวันนี้นะ
งานฟรี
บรรจุได้ห้าหมื่นคน
คะต้องบอกเลยว่าเราจะแจกให้ทั่วถึงนะคะสำหรับกะทิอร่อยดีอ่ะเดี๋ยวส่งต่อให้พี่อปอนนะคะ
มามาลามาเล่นเกมไหมเนี่ยพ่อมาเล่นเกมแม่มาเล่นเกมให้หน่อยมามา หรือจะแวะไปเอ็มร้อยก็ได้
อ่านะคะมาได้เลยค่ะรอบ
เอาพ่อ
เอาพ่อหยิบเอาพ่อหยิบเอา
นี้เป็นรอบสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคะ
เออ ช้อนช้อน
กับการแจกแก้วน้ำค่ะนะคะวันนี้ใครจะมานะคะเล่นสนุกกับเราค่ะนะคะมาล้วงทองได้นะคะวันนี้เราแจกแก้วน้ำนะคะสวยๆเลย
อ้าว มาแม่แม่มาแม่ มามา
ห้าใบหมดแล้วหมดเลยค่ะนะคะเล่นฟรีนะคะมาเล่นได้เลยค่ะนะคะ
ใช่ค่ะ มาลูกมามามา
มองนี่ได้จ้ามาเลยจ้าต่อแถวเลยจ้าหมดแล้วหมดเลยนะคะเราแจกห้าใบ
หยิบเลยแม่หยิบเอาซ้อนหยิบ
ช้อนด้วยเอาช้อนช้อนเอา
แก้วน้ำสวยๆแบบนี้ มาเร็วต่อแถวเลยจ้า
ใครจะเล่นเกมที่ลูกเอามา
เดี๋ยวเรามีกติกาง่ายๆเลยนะคะ
อร่อยดีอร่อยดี ใครเล่นใครเล่นได้มารับแก้วมา
เพียงแค่ล้วงทองออกมาจากกล่องเนาะภายใน ยี่สิบ วินาทีนะคะทำยังไงก็ได้เนาะ
ชิมแม่ชิมของหวานแม่
ห้ามวางห้ามตกห้ามหล่นพร้อมหรือยัง
ชิมฟรีชิมฟรี
พร้อมยังอ่าล้วงเลยเดี๋ยวพี่จะจับเวลาทิพย์
เอาเลยค่ะเอาเลยชิมฟรีชิมฟรี
<laughs> ล้วงเลยค่ะอ่าเริ่มเออทำยังไงก็ได้ค่อยๆอื้อลูกเออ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 ถอยหน่อยถอยหน่อยอีกหน่อยนึงถอยหน่อยนึง
สวัสดีค่ะ อุ้งอิงนั่งมื้อนี้อัดเพลงไทยอ้อแม่บ่รู้
เออ เอออ่
แมน
ว่านั่งสิมาฮอด
า รับพริกแกงไปเล
ยามใดบ่รู้คือกัน
ย มาค่ะ
ว่าอยู่เบิ่งคลิปอยู่
มาได้เลยค่ะมาแล้ว
จ้า
แล้วแล้วเดี๋ยว ช้าหมดอดนะคะแก้วน้ำเรามีแค่ห้าใบนะคะใครรวมได้เอาไปเลยเอาเลยเดี๋ยวพี่จะจับเวลาเอาเลยค่ะล็อกเลยค่ะ มาได้เลยค่ะใครอยากเล่นเกมสนุกสนุกกับเรานะคะวันนี้ขอบอกได้เลยว่าบูธกะทิอร่อยดีนะคะมีทั้งแจกชิมนะคะในส่วนของนี้เลยค่ะ
เอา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 
เมนูนะคะสาคูมรกต
เอาใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้
ได้ไหมได้ไหมถอยหน่อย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 หน่อย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเอา
ถอยทองถอยทองไม่ใช่ถอยตัวถอยทองจ้ะ
เอาเอา
ได้หรือเปล่าสิบวิแล้วสิบวิแล้วอีกสิบวินาทีค่ะอีกสิบอ้า
เอา เอา เอาออกแล้ว
เก่งมากอ่าถ่ายรูปหน่อยค่ะไปทางนู้นหน่อยจ้าเออไปหาพี่คนสวยเลย อ่าออกไปแล้วหนึ่งใบ
มาใครอีกมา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 
ได้ไปเปลี่ยนตรงนู้นเลยจ้าไปหาพี่นู้นเลยหาพี่คนสวยเลยนะ
มาเล่นฟรีเล่นฟรีมา
อ่ามาเร็ว มาเลยค่ะต่อแถวค่ะช้าหมดอดนะคะหนูมีแค่สี่ใบนะแก้วนะ
เหลือสี่ใบเอา
บอกเลยเหลือแค่อีกสี่ใบเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยค่ะนะคะ
พี่พี่น้องมา
เอาเลยค่ะล้วงเลยค่ะ
มามามา
มาล้วงได้เลยค่ะ ยี่สิบวินาทีนะคะห้ามวางห้ามตกห้ามหล่นเนาะยกขึ้นมาแล้วยกขึ้นมาได้เลยนะคะ
เอาดิเอฟ ซีอุ้งอิงตะดิ จ้าจ้าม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 า
ห้ามเอาไปวางนะคะได้ไหมอ่า
แม่ไปกินของหวานก่อนไปกินของหวานก่อน
เก่งมากหันทางนู้นเลยค่ะ
พี่
อ่าอีกสามใบสุดท้ายแล้วนะคะโอ้โหเขาบอกง่ายมากแต่คนที่บอกว่าล้วงมาได้ง่ายมากอ่าถ่ายรูปหน่อยค่ะด้านนู้นเลยค่ะอ่าแก้วน้ำจะเหลืออีกสองใบสุดท้ายแล้วมาได้เลยค่ะ
เออ
เอาเลยค่ะ
ยาวยาว
ล้วงเลยที่จับเวลาล้วงเลย ล้วงได้เลยยี่สิบวินาที
เอาเอาเอา หลุดแล้ว
อ่าหลุดแล้วมาเลยมารับมารับพริกแกงมารับพริกแกงมา
เออเอา
อ่ารับพริกแกงเขียวหวานไปเลย
เออ
อ่าหนึ่งสองสามยกเลยค่ะ
เอา
ได้ไหมได้ไหมอึ๊บ
เอา เอาเอาเอา
อึ๊บ งัดงัดงัดหน่อยนึงงัดขึ้นงัดขึ้น
เอา เอา
งัดขึ้น
เอา
ห้ามวางห้ามวาง
เอาเอา
ห้ามวางห้ามตกห้ามหล่น
เอา เอา
นะได้ไหมได้ไหมอึ๊บอึ๊บสิบวิแล้วสิบวิแล้วอีกสิบวินาทีนะคะ อีกสิบวินาทีนะคะ ท่านไหนที่รอลุ้นอยู่นะคะไปชิมขนมได้นะคะ
เอา เอา
วันนี้เรามีขนมให้ชิมนะคะแจกชิมฟรีทั้งวันนะ
เอาเอาเอา
รับพริกแกงไปเลยมารับพริกแกงจ้าปาเล็กลูก
ไปรับพริกแกงลูกไปรับพริกแกงไปรับพริกแกงลูก
มาเร็วมาเร็วมารับพริกแกงก่อน มาพริกแกงให้แม่ไปทำกับข้าวที่บ้านมาเร็ว
เออไปไป
อ่าไปแม่ทำกับข้าวที่บ้านนะคะอ่ามาเลยค่ะสองใบสุดท้ายแล้วนะหมดแล้วหมดเลยนะคะแก้วน้ำเรามีวันนี้สิบห้าใบแจกไปแล้วนะคะสิบสามใบเหลือสองใบสุดท้ายแล้วได้ไหมเอ่ยอึ๊บอึ๊บถอยหน่อยถอยหน่อย
อึบอึบอึบ
ถอยหน่อยเอ๊ะใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วอึ๊บอ่า
ว้าว
เก่งมากนะถ่ายรูปตรงนู้นเลยอ่าใบสุดท้ายแล้วจะเป็นของใครแก้วน้ำใบนี้จะเป็นของใครนะคะ ยี่สิบวินาทีให้เวลายี่สิบวินาทีมาเลยค่ะ อ่าหรือว่าใครอยากได้น้ำพริกอยากได้พริกแกงนะคะไปสแกน add ไลน์ได้นะคะ add ไลน์เดี๋ยวเราแจกพริกแกงให้เลยนะคะได้ไหมเอ่ย
เอา เอา เหมือนจะง่ายเหมือนจะง่ายเหมือนจะง่าย
อึ๊บ ใกล้แล้วใกล้แล้วถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
เหมือนจะง่ายเหมือนจะง่าย
อ่า
เหมือนอ้าว
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปกับพี่สวยๆด้วย โอเคหมดแล้วรอบนี้เราหมดแล้วนะคะแต่มาสแกนไลน์ได้นะคะ
หมดแล้วอาคลิปนี้ ไปสมิธแล้วก็ไม่ต้องพอกันไว้คลิปหน้าคลิปนี้สบายดีพี่น้อง
หรือว่าจะมารับพริกแกงก็ได้นะคะ